สวัสดีครับผมเจจาก Toyota by เจ นะครับ วันนี้เจจะพาเพื่อนนะครับมาชม Hilux Revo นะครับ ที่เป็นรุ่น สี่คูณสี่ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ รุ่นที่อยู่ด้านหลังเจนี้นะครับ ส่วนตัวรถมีอะไรมาบ้างนั้นเดี๋ยวเจพาเพื่อนไปชมครับไป จุดแรกเรามาดูส่วนของด้านหน้าตัวรถส่วนของด้านหน้าตัวรถก็จะมีไฟหน้านะครับเป็นไฟไฮโดรเจน สีส้มนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นสี ดำด้านนะครับส่วนตัวรถที่โชว์อยู่นะครับเป็นสีเทาดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับ สองพันแปด สี่คูณสี่ นะครับ เครื่องยนต์ แรงม้าก็อยู่ที่สองร้อยสี่แรงม้าครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ อันนี้ส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ขนาดของล้อนะครับก็เป็น สอง สอง ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ล้อนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังเป็นล้อ กระทะนะครับแบบนี้เลย ส่วนมือเปิดนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ จุดต่อมาเรามาดูส่วนของด้านหลังนะครับจุดแรกเรามาดูส่วนของน้ำมันนะครับ ส่วนของน้ำมันนะครับก็รองรับตั้งแต่ดีเซลนะครับ บี ยี่สิบ นะครับขึ้นไปนะครับ ความจุของถังนะครับอยู่ที่แปดสิบลิตรนะครับ ค่าความประหยัดของน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้กระบะท้ายก็จะมีที่เกี่ยวต่างๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มีที่เกี่ยวห้าจุดนะครับ ส่วนของล้อก็จะเป็นล้อกระทะ ขอบสิบเจ็ดนิ้วเช่นกันยางอะไหล่ก็เป็นล้อกระทะนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ ดิฟล็อกนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของฝาท้ายนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่สาม ฝาเปิดล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ก็จะมีที่เกี่ยวนะครับ อันนี้ส่วนของกระบะท้ายนะครับ ของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ กระบะท้ายกว้างมากนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เรามาดูส่วนของนั้นช่วงล่างนะครับ นี่ก็ยางอะไหล่นะครับ เป็นล้อกระทะ อันนี้เป็นแหนบนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แหนบห้าแผ่นนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เรามาดูด้านในของตัวรถนะครับ จุดต่อมานะครับ เรามาดูส่วนของด้านในของตัวรถนะครับ จุดแรกนะครับ เรามาดูประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีสวิตช์ปรับเลนกระจกด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ ที่ใส่เอกสาร อันนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ สีดำ นิ่มครับ จุดต่อมานะครับ เรามาดูของภายใน ภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ปรับขึ้น ปรับลง แล้วก็ดึงเข้าหาตัว แล้วก็ผลักเข้าไป อันนี้หน้าปัดเล่นไม้นะครับ อันนี้ก็กุญแจนะครับ ที่เสียบกุญแจ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ ที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ช่องแอร์ ที่จับ ที่จับซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านบนตัวนี้นะครับ ถุงลมนิรภัยสามใบนะครับ ก็จะมีตรงพวงมาลัย ตรงหัวเข่านะครับ แล้วก็ฝั่งคอนโซลฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งข้างคนขับ เครื่องเสียงนะครับ เป็นแบบสัมผัสนะครับ นี่ก็จะมีนาฬิกานะครับ แล้วก็หน้าจอแบบสัมผัสนะครับ อันนี้สวิตช์แอร์ต่างๆนะครับ ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับ แล้วก็สามารถขับแบบเกียร์ manual ได้นะครับ บวกลบนะครับ ตัว S หรือว่าจะขับแบบออโต้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ Eco Mode ขับแบบประหยัด แล้วก็ Power Mode นะครับ ขับแบบสปอร์ตเพื่อเพิ่มสมรรถนะของตัวรถนะครับ เบรกมือนะครับ แล้วก็กล่องเก็บของ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้เลื่อนหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้ส่วนฝั่งคนขับนะครับ เรามาดูฝั่งข้างคนขับนะครับ อันนี้ก็จะบุผ้านะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ วางขวดน้ำ นี่ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะมีถุงลมนะครับ กล่องนะครับ ที่วางของต่างๆนะครับ กล่องเก็บของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่จับ เบาะนะครับ เรามาดูเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำ ปรับเลื่อนหน้านะครับ ถอยหลังปรับเอนได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบพรมนะครับ เรามาดูส่วนของด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีที่บังแดดด้านหน้านะครับ ซ้ายขวา มีที่ใส่แว่นตานะครับ มีไฟนะครับ ไฟเก๋ง อันนี้ก็จะเป็นรุ่น สองพันแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่คูณสี่ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ชายล่างตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ และตอนนี้เจก็พาเพื่อนๆนะครับ ชม Hilux Revo กระบะตอนเดียวเครื่อง สองพันแปด สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยต่างๆนะครับ ก็ทักแชททักไลน์นะครับ หรือโทรมาสอบถามเจได้นะครับ เจให้เบอร์ไว้นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ สนใจรถใหม่นะครับ ต้องการสอบถามโปรโมชั่นรถใหม่ Toyota ก็สอบถามเจได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ แล้ววันนี้นะครับ เจก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์ กดไลค์นะครับ ท่านใดยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง Toyota by J ไว้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เจก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ